เริ่มเลยค่ะ ซีดเลย พอเคลียร์ก็ซีดแล้ว ชัดๆเด้อน่ะ เอาให้เป็นคลิป viral ไปเลยนะ
เออ
ตกลงผู้ใดโดนตัด
อืม
อย่าเบิงถ้าย้านอย่าเบิงน่ะส่ำนี้เอง ออกแล้ว
ว่า
ออกแล้ว
อื มใช่อ่ะ
อืม
เออ
โล่งเลย
เออว่ะโล่ง
อื
โล่งเลย
ม
โล่งเลยโบเลยเห็นบ่น่ะ
ว่า
เออ
แค่นี้เองกลัว
เออว่ะ
แต่ว่าอันข้างข้างนี้แล้ว
ย้าน บ่เป็นหยังนิดเดียว อะ นิดหนึ่งเด้อ มันบ่ได้แบบ
เออว่ะ
นิดเดียว ถ้ารู้จังหวะมันนิดเดียวมันก็โอเคแล้วหนู แต่ว่าพี่น่ะเว้าให้ อั่น มันมีสีมีสันซื่อซื่อลูกค้าจน
อื
บ่ซั้นลูกค้าสิว่าเด้อบอกว่า
ม
โอ๊ยเนาะ อั่น พอมาตัดอีหลีเจ้าจักแม่นเนาะ เจ้าเว้าให้หมู่ข้อยย้าน แต่ว่าหั้นมีแต่ลูกค้ากันอยู่แล้วเนาะ โอเค โล่งแล้วเนาะ
อืม
โอเคค่ะ เรียบร้อย
อืม
โอเค กดวางให้พี่หน่อย.